เตรียมส่งปิ่นโตยักษ์ขนมไทยในปิ่นโตเรื่องคำควบกล้ำวันนี้1ชิ้นค่ะทุกคนค่ะดูงานน่ารักมากดูใกล้ๆนะคะ ตัวงานปิ่นโตตัวนี้นะคะ เป็นปิ่นโต 5 ชั้นขนาด 80 x 50 เซนติเมตรค่ะทุกคนค่ะในบัตรนะคะสำหรับคำควบกล้ำครูส้มโอจะยึดให้นะคะคำควบกล้ำรอเรือลอลิงวอแหวนแล้วก็คำควบกล้ำไม้เทนะคะ แยกให้4ชั้นแบบนี้เนาะส่วนตัวบัตรนะคะ คุณครูแกะออกได้เนาะอย่างเดี๋ยวครูส้มโอแกะให้ดู2บัตรนะคะ แบบนี้เลย ทุกคนดูสิงานเชื่อมเป็นตีนตุ๊กแกนะคะ คุณครูแกะบัตรออกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆดูเนาะอย่างเช่นคำว่านี่ในมือครูส้มโอ ครอบครัวเป็นคำควบกล้ำรอเรือนะคะ เด็กๆก็เอามาแปะได้เป็นง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ พร้อมคุณครูให้เด็กๆอ่านก่อนนะคะ เป็นคำควบกล้ำรอเรือแบบนี้เป็นต้นนะคะเอาอย่างเช่น ควันไฟแบบนี้นะคะ ก็เป็นคำควบกล้ำวอแหวนนะคะ คุณครูแกะออกได้ทุกตัวแล้วก็ให้เด็กๆเอามาแปะได้ เป็นเกมการศึกษาเป็นสื่อการสอนที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับงานนี้เนาะงานสำเร็จนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,100 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์ไม่รวมขาตั้งขาตั้ง 159 ค่าส่ง 60 บาทครูส้มโอมีราคาไฟล์สำหรับคุณครูทำเองด้วยนะคะ ในราคา 78 บาทเท่านั้นต้องการแบบไหนแจ้งได้เลย คุณครูเรารับสื่อการสอนสวยๆที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ